นาวินต้าชวนโหลด 4DBook รับไม่ติดคิตตี้มาก ขอทำสิ่งที่ตัวเองชอบก่อน ไม่ยึดติดสัมพันธ์แบบไหนยอมรับคิตตี้พิเศษที่สุด
ก็ไม่ค่อยได้ไปไหนมาไหนด้วยกันเยอะมากนักนะ คิดว่าต่างคนต่างทำในสิ่งที่ตัวเอง ชอบตัวเองสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำอะไรเงี้ย มันคงเป็นเวลาที่ เราได้มีโอกาสทบทวน เรื่องของความสัมพันธ์ทั้งสองคนอะไรเงี้ยนะฮะแต่มันก็ไม่ใช่ว่าเราห่างกันไปหรืออะไรเงี้ยนะครับ ผมก็มีความ ยังมีความรักความห่วงใยน้องเขาอยู่เสมอครับ ก็ยัง ไม่ใช่ว่าไม่ชัดเจนนะผมก็คิดว่าผมชัดเจนของผมนะแต่ว่ามันจะเป็นไปทางไหนมันก็ต้องเราก็ต้องปล่อยให้มันไปตามธรรมชาติ
เรียกว่าเหมือนเป็นการลดสถานะไหมครับพี่ต้าหรือว่ายังไง
ผมไม่เคยมองว่าอย่างนั้นนะครับจริงๆแล้ว เรารู้จักใครก็รู้จักกันด้วยการที่เรารู้จักเขาเราคงไม่ไปตีค่าว่าเขาคือสถานะไหนอะไรเงี้ยผมเองก็พูดไม่ถูกว่าเพื่อนคนนี้เป็นเพื่อนในสถานะไหนอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องธรรมชาติมากกว่าแต่ว่าก็อย่างที่เห็นนะครับ บางทีเราอาจจะไปไหนมาไหนด้วยกันน้อยสักนิดนึงลงรูปน้อยหน่อยอะไรเงี้ย มันไม่ได้มี ช่วงเวลาที่เรารู้สึกว่าอยากจะลงรูปคู่อะไรให้ใครได้เห็นอะไรเงี้ยมันคงเป็นอย่างนั้นมากกว่า
แต่ยืนยันว่า
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสถานะอย่างที่บอกไม่รู้ว่าจะพูดว่าสถานะจะใช้คำว่าอะไร
ใช้คำว่า
เขาก็คือคนรู้ใจที่สุดนะครับที่ ของผมมา
เหมือนคิดที่พยายามจะให้แต่ว่าก็ให้มาถามเราลองถามพี่
ผมก็ให้เขาเป็นอันดับหนึ่ง
สองคนมีโอกาสได้คุยกันบ้างไหมฮะ
ก็คุยกันครับก็คุยกัน
อืม
แต่เรื่องของสถานะนะฮะเป็นสถานะไหนผมก็พูดไม่ถูกจริงๆครับ
อืม
ถ้าเกิดมันชัดเจน ยังไงเนี่ยผมคงจะพูดได้
อ่า
มันก็มีหลายเหตุการณ์นะครับใช่ฮะแต่ว่า เรื่องต่างๆเหล่านี้ผมขออนุญาตเก็บเป็น เรื่องที่เป็นส่วนตัวระหว่างผมกับน้องเขาละกันบางทีเนี่ยบางเรื่องก็ไม่ใช่เรื่องที่ผมอยากจะแชร์กับทุกคนอะไรเงี้ย แล้วผมไม่ใช่ ดาราเรียลิตี้นะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ผมไม่แชร์ชีวิตของผมกับสาธารณะ
อืม
ผมขอเก็บเอาไว้เป็นเรื่องส่วนตัวของผม ซึ่งผมก็เชื่อว่าการที่ทุกคนได้รู้เรื่องส่วนตัวของทุกคนอะไรเงี้ย มันไม่มีใครอยากรู้เรื่องส่วนตัวของทุกคน แล้ว คือมันก็มีบางเรื่องที่ผมเองผมก็เลือกที่จะไม่พูด ก็ขอเก็บเอาไว้ดีกว่าครับ